ไม่หมดถึงไฟต์ที่แล้วไฟต์ที่แล้วผม
ซ้อมขนาดนี้มันไม่หมดหรอกแต่ว่ามันอืด
มึงไป
ออกจังหวะ
เราไปพลาดมือขวาหล่นนะ
ออกอาวุธไม่ทันเขาไง
มือขวาตอนเขาไล่แขนน่ะ
แล้วไปเดินหาเขาด้วยไงพอเดินปุ๊บเข้าทาง
ออกอาวุธไม่ทันเขาไง
ตอนแรกคิดว่าเขาจะเดิน
ไปจับถอดยังมา
ก็มีแผลแตกด้วยนะปืนกล
เฮ้ยมีเล็บไหมเราเอาอันนี้ออกให้หน่อย มีเล็บไม่มี เอาไอ้นี่ที่รัดไปจับ ไป
ก็แผลใหญ่พอสมควรครับแต่ว่าก็ถือว่า อย่างที่เห็นแหละวันนี้ไปโดน
ครับ ก็เต็มที่แล้วครับ
ช่วงแรกๆนะครับถือว่าโดนน้องมันก็อาจจะวางเกมมาดีแหละไม่ปล่อยให้พี่ได้แบบ ใช้คำว่าเคลื่อนไหวเลยยก2ยก3ยก4ค่อยมาตีไม่ว่าใส่เลยนะยก2ยก3ถือว่าเป็นการวางเกมวางแผนด้วยแต่ปืนกลเนี่ยไม่ได้ขยับเนื้อขยับตัวนะคุณผู้ชมครับ ไฟล่าสุดจำได้ว่า
ไปก่อนไปจับไว้ก่อน
ล่าสุดปืนกลชกกับใครครับ
วันดอยครับ
กุมารดอยปี ที่แล้วปะ
ปีนี้
หรือว่าต้นปี
ต้นปีครับ
ต้นปี
ประมาณ มกราปลายมกรา
อ๋อต้นปีเลย ไฟที่เห็นบอกมันยากตรงไหนครับ
ก็ มันคิดว่าเขาจะมาเดินหาเรา <laughs> แล้วเขามาไม่เดิน
ถือว่าเขามา
แล้วเขาเร็วด้วยครับโดนก่อน
น้องเขาวางแผนมาดี ใช่
พอไปโดนแล้วเราช้ากว่าเขามันอืด
อืดไปเลยเนาะ มีโอกาสอยากแก้มือให้ปืนกล
ต้องทำร่างกายก่อนครับร่างกายมันยังไม่เข้าที่ เพราะรอบที่แล้วผมหยุดไปเกือบปีครับ
ครับผมก็คือแวบๆก็กลับมาแวบๆก็กลับไปอะไรประมาณนี้เนาะ
มันอยู่ตรงช่วงโควิดนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งนี้ชกสองไฟต์นะ
<laughs> ถ้างั้นขอรายการต่อเนื่องว่างั้น
ก็มีให้ตลอดครับตอนนั้นมันมวยมันงดไงครับก็เลยหยุด พอมวยมันงดปุ๊บแล้วหยุดไปแล้วพอมวยมันจัดได้อย่างเงี้ยเรามาช้าด้วย
ครับ
หยุดไปยาวยังสับสนอยู่ครับ
คืออย่างไฟนี้ปืนกลก็ยอมรับเองบอกว่าแบบก็ช้าเพราะพูดเรื่องฝีมือผู้คนน่าจะรู้จักฝีมือปืนกลอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมวยนี่ก็ต้องถามกัน
ไปต่อยเกมเขาด้วยนะเราไปเดินต่อยเกมเขาด้วยครับ การเขาบีบด้วย
ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโดนก่อนก็เลยต้องต่อยตามเกมเขา ฝากถึงพี่น้องแฟนมวยหน่อยครับปืนกล
ก็ขอโทษพี่น้องทุกท่านครับ ไว้ว่ากันใหม่
ไว้ว่ากันใหม่เนาะ คนบอกขอทำร่างกายไว้สู้กันใหม่
เยอะ
ได้